สวัสดีค่ะ Fit Body Sweetie May นะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการดูแลสุขภาพสำหรับผู้หญิงที่อายุ สี่สิบ อัพ นะคะ ว่าดูแลยังไงนะคะสำหรับเมย์นะคะ เรื่องนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นการสะสมที่คุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าการสะสมสุขภาพดีนะคะ ก็ดีองค์รวมนะ ดีทั้งเรื่องสุขภาพร่างกายรวมถึงจิตใจ มันก็ส่งผลต่อไปถึงธุรกิจ และก็รูปลักษณ์ทางกายภาพภายนอกนะคะ การดูแลสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ทำให้เราได้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ครบองค์ประกอบหมดเลยนะคะ สำหรับเมย์เนี่ยก็คือ สี่สิบ อัพ ของเมย์เนี่ยก็ดูแลตั้งแต่เรื่องการ เอ่อ หนึ่ง เรามีความรู้ก่อนนะคะว่า เออ ผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพ เนี่ยนะคะ ควรจะต้อง เอ่อ ดูรู้จักว่ามันมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องมากบ้างนะคะ อย่างเช่นว่า หนึ่ง เอ่อ ร่างกายก็จะอ่อนล้าได้ง่ายใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อร่างกายลดลงได้เร็วใช่ไหมคะ ฮอร์โมนอาจจะไม่ เอ่อ เต็มไม่เยอะมากนะคะ เหมือนวัยรุ่นตอน ยี่สิบ กว่านะคะ ก็มีโดยรวมส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับ เอ่อ ระดับ ระบบฮอร์โมนนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ การเผาผลาญ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความแข็งแรงของเซลล์ใช่ไหม ในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องไปดูนะคะว่าการดูแลสุขภาพองค์รวมหลายๆอย่างนะคะ ก็เกิดจากการกินนะคะ กินให้มากพอ หมายถึงสารอาหารนะคะ ไม่ใช่อาหารนะ อืม ไม่ใช่แคลอรี่นะ หมายถึงสารอาหารนะคะ ให้เพียงพอให้มากพอนะคะ ดื่มน้ำให้มากพอนะคะ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ แปดชั่วโมงนะคะ หลับลึกใช่ไหม อืม เนาะ แล้วก็ เอ่อ มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ รู้จักการบริหารจิตใจเป็นนะคะ ตรงนี้ก็ต้องไปฝึกนะคะ เออ แล้วก็ผู้หญิง สี่สิบ อัพเนี่ย เอ่อ เก่งแต่เรื่องดูแลสุขภาพและ เอ่อ สกินแคร์อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีความรู้เรื่องการทำธุรกิจ แล้วก็เรื่องการทำงานได้ดีนะคะ เพราะว่าผู้หญิง สี่สิบ อัพ ต้องมีเงินนะคะ ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ในการ อ่า การบริหารการเงินนะคะ การงานนะคะ หรือว่าธุรกิจของเราได้ดีนะคะ ก็เอาง่ายๆก็คือเป็นนักเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ฝึกฝนตัวเองตลอดเวลานะคะ นะคะ แล้วก็พอเรามีความรู้แล้วเราก็เอามาดูแลทั้งกิจการมีเงินเสร็จแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายกับการดูแลส่วนตัวนะคะ อ่า แล้วก็ผู้หญิง สี่สิบ อัพ เนี่ยนะคะ จะต้องออกกำลังกายนะคะ จริงๆเราควรจะออกกำลังกายตั้งแต่ เอ่อ วัยรุ่นหรือเด็กมาแล้วนะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นการสะสม นะคะ ระบบร่างกายที่ดีนะคะ ตอนนี้ถ้าใครยังไม่เริ่มนะคะ ก็ให้เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นวันที่เร็วที่สุดแล้วนะคะ วันที่เร็วที่สุดคือวันนี้นะคะ ไม่ใช่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว โอเคไหมเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สรุปง่ายๆก็คือผู้หญิง สี่สิบ อัพนะคะ ก็คงต้องครบเครื่องประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่อยากมีสุขภาพชีวิตที่ดีนะคะ คุณภาพชีวิตที่ดีก็คือ อ่า เริ่มจากมีนิสัยนะคะ ที่เรียนรู้หาข้อมูลใส่ตัวเองตลอดนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องการงานนะคะ เรื่องการ เอ่อ ดูแลความงาม เรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ ใช่ไหม อย่างแรกคือนิสัย เรื่องความ ความรู้นะคะ อย่างที่สองก็คือเอาความรู้มาใช้เลยนะคะ เช่น ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ทานอาหารที่ เอ่อ ปลอดสารเคมี เป็นอาหารที่มี เอ่อ สารอาหารที่ร่างกายต้องการเท่านั้นนะ อย่างเช่นโปรตีนนะคะ ไฟโตนิวเทรียนนะ วิตามินรวม แล้วก็ไฟเบอร์นะคะ พวกนี้สำคัญ เพราะว่าผู้หญิง สี่สิบ อัพเนี่ยเริ่มรู้แล้วนะคะ ว่าร่างกายบกพร่องมานาน หรือว่า เออ ได้รับสารอาหารเพียงพอ มันก็จะทำให้รู้เลยว่าร่างกายสามารถอ่อนเยาว์ได้อยู่ไหม หรือว่าจะแก่เลยอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ที่สารอาหารนะคะ แล้วอย่างที่สองก็คือเรื่องความรู้เรื่องสกินแคร์ เรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ต้องรู้รายละเอียดที่มาที่ไปของสิ่งที่เราใช้นิดนึงนะคะ ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้ของยี่ห้อดังของแพงไม่ใช่นะคะ สำหรับเมย์เนี่ยก็คือเจาะลึกเลยนะคะ แต่ละตัวที่ใช้เนี่ยมีสารผสมอะไรนะคะ ผลิตจากที่ไหนเป็นออร์แกนิกหรือเปล่านะคะ แล้วก็เอ่อมีสารปนเปื้อนไหม แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า แล้วได้ผลจริงหรือเปล่าแบบนี้นะคะ เรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็อย่างที่สุดท้ายนะคะ ก็คือสร้างนิสัยของการออกกำลังกายนะคะ ซึ่ง ส่วนใหญ่หลายๆคนนะคะ ก็มาฝึกเอาตอน สี่สิบ ก็ไม่สายนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงจากการทานสารอาหารที่เพียงพอ อย่างเช่นพวกโปรตีนนะคะ คาร์โบไฮเดรตที่ดีใช่ไหม พอเรามีกล้ามเนื้อเสร็จปุ๊บ เราก็จะออกกำลังกายได้ดีนะคะ ออกกำลังกายไม่หนักเลยนะคะ เพียงแค่ออกเป็นประจำสม่ำเสมอเท่านั้นเองนะคะ ก็อาจจะเป็นพวก เอ่อ อย่างเมย์เนี่ยพอมีความรู้บ้างนะคะ ก็จะออกพวก เอ่อ เวทเทรนนิ่งนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวันนะคะ สัปดาห์หนึ่งก็อาจจะประมาณ สามสี่ ครั้งนะคะ อืม เวทเทรนนิ่ง หรือบางครั้งก็ไป cardio บ้าง หรือว่าไปว่ายน้ำบ้าง ไปเอ็กซ์ไซส์ เอ่อ เขาเรียกว่าแอโรบิกบ้าง เต้นบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องทำนะคะ เป็นภารกิจของสุขภาพนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นนะคะ เหมือนเป็นกูรูคนหนึ่งเลย แต่เอามาดูแลตัวเองเนาะ แล้วก็แบ่งปันความรู้ดีๆ กำลังใจดีๆให้กับเพื่อนๆ แล้วก็หลายๆคนที่กำลังคิดจะเริ่มนะคะ ก็สามารถเข้ามา สุขภาพนะคะ ก็จะดีทั้งหมดเลยทุกอย่างเนาะนะคะ เหล่านี้นะคะก็เป็นการดูแลที่ประหยัดนะคะ คุ้มค่าเนาะ แล้วก็ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยงกับการที่จะต้องแบบ เอ่อ ไป ไปเลือกหมอ เออ ไปดูคลินิกนี้จะดีกับเราไหม กลัวมันจะพังอะไรเงี้ย คือไม่มีประเด็นนี้เลยนะคะ คือร่างกายของเราเนี่ยถ้าสมบูรณ์นะคะ กล้ามเนื้อมากเพียงพอ มันก็จะเข้ารูปบีบรัดบีบกระชับให้พวกเราเองนะคะ แล้วก็พวกสกินแคร์ก็ใช้เพียงพอเหมาะพอควรก็พอนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อะไรที่แพงๆเยอะๆ ไม่จำเป็นเลยนะคะ แค่การทานที่ดีนะคะ ก่อนนอนหลับที่ดีเนาะ ออกกำลัง ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ใช้สกินแคร์ที่ปลอดภัยแล้ว เอ่อ มีประสิทธิภาพสูงเงี้ยค่ะ ก็จะคุ้มค่าแล้วเนาะนะคะ สามารถปรึกษาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนสาวทุกคนนะคะ